ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับผมเข้าสู่ ช่อง Mark Vader Gamer นะครับผมแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Resident Evil 4 นะครับผมมา ต่อกันเลยครับผมมาตอนหลังจากที่เราช่วยแอลลี่ได้แล้วแอลลี่ก็ให้ของเรา โป๊ะเข้าให้ โป๊ะเข้าให้มาเอามาให้หมดเลยแอชลี่ ทำดีมาก โอเคไปกันต่อโอเคมาวิทยุเข้า
โอ้
Ah, what a touching moment we have here.
ช่างเป็นวินาทีที่ซาบซึ้งซะจริง
All spoiled thanks to your interruption.
โอ้ ขอบคุณ
Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off?
ทำไมแกไม่ไปให้พ้นจากหน้าฉันซะ
<laughs> You're nothing but an extra in my script, so don't get too carried away.
เอ้ย คุณอะ เป็น เหมือนตัวแบบพิเศษนะสำหรับสคริปต์นี้เหรอ
Your biggest scene is over.
อย่าสำคัญตัวไปหน่อยเลยนะ
I don't ever remember being a part of your crappy script.
โอเคโอ้ผมไม่รู้ เลยเนี่ยว่าเป็น
Well then,
ตัวที่ดำเนิน
why don't you show me what a first-class script is like
เรื่องให้คุณเหรอ
โอเค เดี๋ยวข้าจะโชว์ให้เจ้าเห็นเอง
through your own actions?
อ๋อมันเหมือนประมาณว่าไอ้เจ้าตัวนั้นนะไอ้เจ้าซาลาซ่ามัน เหมือนกับว่าเหมือนเล่นแบบเขียนบทให้ลีออนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แหละโอเคครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราขอเสียเวลาก่อนนะคุณผู้ชม โอเคเราขอเสียเวลาสักครู่นะครับผมเพราะว่าเราจะไปเอา Broken Butterfly นะสวัสดีพ่อค้า ตอนนี้เราได้แอชลี่ตัวแอชลี่มาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนก่อน โอเคหันหลังกลับ เราจะไปเอาปืนฟรีที่แรงๆกัน นี่ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเอา Broken Butterfly เรามาเอาปืน RPG ก่อน เก็บให้หมดยิบยิบ ยิบ ลิฟ ไม่รู้แหละใครเอามาโชว์ลีออนเก็บ ลิฟหมด ลิฟ โอเคเรียบร้อยโดหมดทุกอย่าง ตอนนี้กระเป๋าเราน่าจะช่องเต็มที่สุดแล้วมั้ง น่าจะอัพไม่ได้อีกแล้ว โอเคตรงนี้ที่ประตูไม่เปิดเพราะว่ามันนี่เนี่ยใช้ไป ใช้มีดตัดฮาคิไป เปิด โอ้โหมาสเตอร์รออีกแล้ว นี่แน่ ไอ้นี่จำไม่ผิดน่าจะ one hit kill เหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันปาได้ไม่งั้นเดี๋ยวหัวเราขาด ถึกจัง โอเคตายพอดี เราจะไปเอาปืนฟรีย่อม มีตัวมาขัดขวาง ไอ้สองตัวนั้นมาด้วย มาเรียกมาเลยครับผม ยิงมา ยิงมา โอเค มาสิ มาสิ โอเค แอดลี่ ดีมาก ยิงหัวไม่ได้ก็ยิงตัวมันเนี่ยแหละ คุณผู้ชม มาดิ มา เติม โอ้โห ยังไม่อีกเหรอ โอเค เรียบร้อย เฮ้อ โอเค ระเบิดไฟ จึ๊บ เงิน900นี่แน่ double kill กล่องไป ได้กระสุน shotgun มาก็ยังดีหน่อย กระสุน handgun ทอง 5,000 โสม ตรงนี้เป็นงูมั้ง จำไม่ผิดใช่ไหม อ้าว กระสุน sniper อันนี้ไง โอ้โห ไม่ทัน ลีออน แกฟันอะไรของแกวะเนี่ย นี่แน่ ยิงก็ยิงไม่โดน เอาดิ โอเค หมดแล้วนะ เดี๋ยวดูเช็คของก่อน น่าจะหมดแล้ว อ๋อ นั่นไงตุ่ม โอเค สเปเนล ตัดไป เปิดมา เราจะมาเอา Broken Butterfly นะครับผม ปืนฟรี แล้วผมก็จะใช้ Broken Butterfly นี่แหละ แทน Killer 7 นะ จะใช้แบบยาวๆไปเลย นี่ครับผม ตรงที่เราเข้ามาไม่ได้ มันล็อก ต้องเปิดจากข้างใน โอเค ส่งแอดลี่ไป โอเค มาแล้ว แล้วเราก็เอาเลยครับผม โดของมาเหมือนเดิม โอ้โห ทองอีก 5,000 แล้วก็ขวดน้ำหอมอีก สุดจัด นี่ Broken Butterfly โอเค ปืนเต็ม เอ้ย ไม่ใช่ปืนเต็ม ช่องเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วก็ผสมยา เดี๋ยวค่อยไปจัดของทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ใส่ไปก่อน มีอะไรใส่ไปก่อน กระสุน ยากินกี่ช่องเนี่ย ยากิน2ช่อง โอเค ไม่เป็นไร มาได้ Broken Butterfly มาแล้ว ปืนฟรีที่เราไม่ต้องซื้อ จัดไป
Follow me.
มาตามมาแอชลี่ เราจะกลับไปทางเดิมกัน โอเคครับผม ก็ต้องขอโทษ คุณผู้ชมด้วยนะครับผม มันอาจจะเสียเวลาหน่อยนะ เพราะว่าผมย้อนกลับมาเอาปืนนะผม ปืนฟรี หลุย ยังนอนตายอยู่ที่เดิมเลยแฮะ ใครจะจัดพิธีงานศพให้หลุยเนี่ย มาครับผม มาเราจะเข้าเนื้อเรื่องกันต่อแล้ว เปิดประตูไป โอเค เจอตุ่ม ไม่ต้องเรียกตุ่มก็ได้มั้ง ไอ้นี่มันน่าจะเป็นแจกันขนาดใหญ่ โอเค เวลเวตบู มา
Wait here.
เราอยู่ตรงนี้ นี่เราเลื่อนหมุนเองได้อย่างเท่ ใช้ระบบอะไรทำงานเนี่ย แค่คนยืนก็สามารถไปได้ โอเคครับผม ตรงนี้มี trick อยู่ให้ใช้ sniper ตรงนี้ sniper OP มาก มาเลย นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย โอเค ได้มาแล้วหนึ่งหีบ นี่แน่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอเค ได้มาแล้ว2หีบ อย่างว่องไว แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นปืน handgun เหมือนเดิมครับผม เลสไนของเรานั่นเอง เนี่ย ก็เก็บฟรีๆเลย โอเค ได้เงินมา 5,000 โอเค ระหว่างรอเติมกระสุนก็ได้ มา เปิด กระโดด อย่าถือลูกตุ้มมานะ นี่แน่ หัวแตกไปซะ หัวแตกไปซะ โอเค แล้วตรงนี้รีบเปลี่ยนเป็นปืนกลเลยครับผม เราต้องใช้ปืนกล แล้วก็เติมให้เต็มด้วย เพื่อความมั่นใจ 3 นัดก็ต้องเอา มา ตรงนี้ เงยหน้ายิงเลย เรียบร้อย เขาเรียกว่าไปอย่างว่องไว โอเค หลังเข้า เราก็ได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะ 3 ชิ้น เรียบร้อย เปลี่ยนเป็น handgun หันหลังกลับไปยิง โอ้โห มาแค่ตัวเดียวเอง คิดจะเปรี้ยวกับพี่เหรอไอ้หนู นี่แน่ เอาลูกถีบไป หัวแตก drop ไหม ไม่ drop ด้วย ขอบคุณ โอ้โห ต้องรออีกแล้วแฮะ แล้วสแมกดาวไปไหนล่ะ อื้อหือขอเล่นมุกหน่อยเถอะ มา โอ้โห อย่างน้อยก็ timing ดี จัดไป แอชลีย์มาแล้ว พี่กำลังกลับไปหาน้องเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ ไปแล้วจ้า มา ขอโทษที่ทำให้รอนาน แอชลีย์ มาแล้ว โบ๊ะเข้าให้
Wait, follow me.
โอเค follow me ตามข้าพเจ้ามา ตรงนี้เช็คของดีมีอะไรไหม ไม่มี ไปได้ โอเค ถึงเวลานั่งพัก ถึงเวลานั่งจ้องหน้ากัน โอเค เดี๋ยวรถรางก็พามาที่ไหนไม่รู้ กระสุนลูกซอง สไปเนล โอเค ก็ยังดีหน่อย ตรงนู้นมีไหม ตรงนู้นไม่มี โอเค อันล็อกประตู นี่ก็จะเป็นฉากแรกที่เรามา โอเค ไป โอเค ใส่ไป แล้วก็ใส่ไป 3 อันครบ ประตูถูกเปิด แล้วก็ต้องเลี้ยวขวาก่อนครับผม บอกเลยว่าเหมือนเดิมครับตอนเด็กๆ มันเป็นภาพหลอกตามากเลยนะด่านหลอกตา ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าทางนี้มันเลี้ยวได้ คือก็ต้องอาศัยความเล่นแบบเยอะๆ นี่แล้วรูปนี้ก็กดได้ จะได้เงิน 5,000 ได้ระเบิดมา1ลูก ตรงนี้มีของไหม ไม่มี ตรงนี้ก็คือที่เราเจอซาลาซ่าตอนแรกเลยนะ โอเค ไปต่อ เคลียร์หมดแล้ว ถ้าผมจะไม่ผิดนะ part นี้อาจจะต้องแบ่งด้วยนะ มันอาจจะนานนะคุณผู้ชม part เนี้ย โอเค เราเจอรถราง
Wait.
แอดลี่รอก่อน กระสุน handgun โอ้โห เต็ม โอเค งั้นเราต้องเสียสละไข่แล้วคุณผู้ชม โอเค กินไป เพื่อให้ได้มีอยู่2ช่อง แล้วก็เอาอันนี้เหยียบไป อันนี้เหยียบไป แล้วก็เอา handgun มา เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เต็มเหมือนเดิมครับผม
Follow me.
โอเค ตามมา แอชลี่ มานั่งจ้องหน้ากันเหมือนเดิม แปรน พื้น อย่างเงา เงางามกระเทียมดอง โอเค เวลเวสบู ไปกันต่อเลย โอเค มาถึงห้องนี้แล้ว เราจะไปทางที่ยากก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าใครเล่นอ่อนทางนี้ มันไม่ให้ไปนะ คือเราจะไปได้แค่ทางเดียว ถ้าใครเล่นแบบ hard หรือ normal เนี่ย จะต้องไป2ทางนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะไปทางที่ยากก่อนเลย เอาแบบ hard จัดๆ โอ้แต่เรามีระเบิด2ลูก ก็ยังคุ้มอยู่นะ โอเค ไปไหนต่อ ทางนี้
Wait.
โอเค สั่งให้แอชลี่รอ เรามาทางที่ยากก่อน โอเค เกือบกระโดดไม่ทัน ดีนะที่ลีออนเป็นนักยิมนาสติก นะตรงนี้เราก็อย่าพึ่งละกัน ขอโดของก่อน อย่าพึ่งเก็บ โอเค ให้มั่นใจก่อนว่าเราปลอดภัย แล้วก็เช็คกระสุนด้วย เพราะตรงนี้จะงานเข้าของแท้ ผสมไปเลยละกัน โอเค น่าจะครบนะครับผม มา เก็บเลย มาแล้ว ตัวไหนก่อน อุ๊ย อุ๊ย ยิงป้องแป้งเลย โห เกรงใจปืนที่อัพมาด้วยนะ ปืนพี่อัพมาแพงนะน้อง น้องจะไม่สะทกสะเทือนอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเราต้องใช้ shotgun วะ shotgun เราก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ยิงปองแป้งอยู่ดีอะ จะทันไหม จะทันไหม โอเค โอเค งอกมา2ตัว ไม่เป็นไร เราใช้ไปเลยแล้วกัน2ตัว กระสุนลูกซอง โอ้โห ยังจะงอกอีกเหรอ ยังจะงอกออกมาอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้เลสไนก่อนดีกว่า โอเค เรียบร้อย แล้วก็เติมกระสุนให้เต็ม ต่อไปจะเป็นตัวสีดำนะครับผม ตัวสีดำนี่น่าจะถึกเป็นพิเศษ มา3ตัวเหมือนเดิมซะด้วย นี่แน่หนึ่ง นี่แน่ นี่แน่สอง อุ้ยเกือบเกือบ เกือบ เฮ้ยลีออนทำไมไม่หมุนวะมายังไงกดหมุนแล้วทำไมไม่หมุน อุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบ ไม่สะทกสะเทือนอีกแล้ว โอเคตัวนี้งอก โอเคกระสุนหมด โอเคมันมาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหไล่หลังมาเลย โอ้โหไม่สะทกสะท้านไม่สะทกสะท้านอะไรเลย โอเคเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยแตกให้พี่สักตัวหนึ่งเถอะ มันต้องอย่างนั้น โอเคหมุน โอเคสองตัวเรียบร้อย นี่แน่ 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 โอเคเหลือตัวเดียวเรายังพอสู้ได้โอ้โหเงิน 6,500 เลยนะ นี่แน่ เรียบร้อยปิวไปซะ เฮ้อ บังอาจบังอาจ ตอนกลับไม่น่าจะมีนะ โอเคเติมกระสุนให้เต็มก่อน ชึบชึบแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลสไน มาแอสลี่
Follow me.
เราไปกันแล้วเราต้องไปกันต่อ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งกันเลยนะครับผม โอเคสั่งให้แอชลี่อยู่ตรงนี้แหละ
Wait.
ไปต่อไปก็ตาลีออนคนบ้าอะไรวะเนี่ย แรงเยอะมากเลย เป็นหินเป็นปูนเป็นเหล็กทับอีกข้างบนโอ้โหผมคิดว่าน่าจะเป็นตันนะอันเนี้ย แต่ลีออนก็สามารถ ขยับมันได้ มาประตูเปิด
Follow me.
โอเคตามมาเลยแอสลี่
I think you've lived long enough.
โอเคเรารอดมาอีกแล้ว นะ
Let's see if you can survive this time.
โอเค show time เรียบร้อย show time นั่นไงเจอกับดักของ หลอดสารไส้แล้วไม่ อ้าวแล้วดูนั่นดิหัวเราะวิ่งเป็นเด็กไปเลย มายิงหนึ่ง ไม่ต้องห่วงแอดลี่ลีออนบอกว่าอย่ากังวลแล้ว เราต้องช่วยเธอได้นี่แน่ เรียบร้อยหยุดตรงนู้นมีกระสุน โอเคและตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น sniper เพราะว่าตรงนี้ sniper OP มาก เดินเข้าไป โอเคแอชลี่กรีดอีกแล้วกรีดทั้งเกม โอ้โหแล้วก็เครื่องบด
¡Mátalo! No dejas que escape de la isla viva.
นี่ผีช้อนผีช้อน นี่แน่ นี่แน่ โอเคแอชลี่ เธอเข้ามาได้แล้ว โอเคเรามีเวลาโดของแบบชิวๆเลยตอนนี้ดูดิ ไปโดของแบบชิวๆไปโอ้โหเก็บ โป๊ะ ดูดิ ยังไม่มาอีกอะโอเคมาแล้วเราจะโดของหมดแล้วเพิ่งจะมาถึง มาแล้วเราก็เก็บถ้วย เช็คดูอีกรอบหมดยังน่าจะหมดแล้วไปได้ นี่ โอเคเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเหมือนมีใครออกประตูไปด้วยแฮะเสียง แล้วเราก็กลับไปทางเดิมครับผม แล้วเราก็เข้าห้องนี้ด้วย เพื่อที่เราจะไปเก็บของเหมือนเดิม สวัสดีพ่อค้าเจอกันอีกแล้วนะ โอเคระเบิดแฟลชเอามาก่อนลูกนึงก็ยังดี โอเคกระสุนแทนกัน โอเคไปแล้วพ่อค้า เราต้องไปทางไหนเราต้องไปทางนู้น นี่ ได้ระเบิดแฟลชมา2ลูกตรงนี้ ยัด sniper ให้เต็ม
Wait.
แอดลี่เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปแอบส่องกันครับคุณผู้ชม นี่แน่แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะ แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะ นี่แน่ นี่แน่แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะ เรียบร้อย มาดิยิงนะยิงนะมายิงนะ โอเคหมด15 พอดีแล้วตรงนี้เราก็ยิงไปเลยครับผม
Follow me.
เอายิงตกทำไมไม่ตก1นัดโอเคเดี๋ยวเรายิงตกให้หมดก่อนเลยกันจะได้ไม่เสียเวลาปึ๊บ ปึ๊บ เก็บ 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 และก็เก็บ โอเคเดี๋ยวเราผสมของกันก่อนครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าของเราน่าจะได้ครบแล้วนะ ตะเกียงขาดอีกอันนึงครับผม แล้วก็นี่ไง3สีครบเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ โอเคหน้ากากเราครบเหมือนเดิม ต่อไป มาสีชมพู แล้วก็สีฟ้า โอเคประตูเปิด แอลลี่หลบสิ มาเข้าห้อง โปร โอเคกระสุนปืนกลกระสุนปืนกล TMP ขอบคุณมาก งู เรียบร้อย ไข่น้ำตาลก็เอามา ได้เงินจัดไป ตรงนี้ก็จะมีทิกนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชม ทิกของผมก็คือให้แอลลี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม
Wait.
แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้กันด้านซ้ายกัน โอเคผสม พอมาด้านซ้ายปุ๊บเราก็จะขึ้นไปบนนี้ โอเคพอเราขึ้นมาบนนี้เสร็จแล้วเราก็จะยิงรังมันตกได้อย่างง่ายดายเลยนะคุณผู้ชม นี่เลยเรามาแอบยิงรังมันเลยครับผม กดยิงไปรัวๆเลยจนกว่ารังมันจะตกอะคุณผู้ชมตรงเนี้ย เติมไปกระสุนเรามีเยอะ โอเคยิงไป1แม็ก โอเคนี่เรียบร้อย รังมันก็ตก ตูมอุ้ยเมื่อกี้นี้ตกแบบบั๊กด้วยนะนั่นน่ะทำไปเล่นเถอะโอเคแล้วเราก็จะได้ของด้วยนะครับผม นี่ แล้วเราก็ใส่ของไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้นี้เราได้ตะเกียงมาอีกอันนึงแล้วใช่ไหมโอเคใส่ไป ตอนนี้ก็จะมี2ตะเกียงแล้วเราก็ขาดสีน้ำเงินทั้งคู่อัน เราต้องหาสีน้ำเงินมาได้2อันนะคุณผู้ชม โอเคต่อไปแล้วก็เติมกระสุนให้เต็มก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินแล้วก็หยิบช็อตกันมาเลยตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราเปิดประตูไปเราจะงานเข้าแล้ว ชึบ ชึบ แอลลี่ตามมา
Follow me.
ของตกเพียบ โอเค เข้าสาก cutscene เล็กๆน้อยๆ แอชลีย์โดนจับตัวอีกแล้ว
Damn it!
ลีออน
Ashley!
แอชลีย์
Great. More of them.
โอเค มันมาเป็นฝูง มันไงตากระพริบแล้ว โอเคแล้วเราก็หันหลังกลับเลย หันหลังกลับ แล้วก็ถีบประตูไป นี่แน่อย่ามานะ อย่ามานะโอ้โหมาเพียบเลย อย่ามานะบอกว่าอย่ามาไง อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เติม โอเคมี11นัดค่อยอุ่นใจหน่อย อย่าเข้ามานะ นี่แน่ ยังไม่ตายเหรอ โอเคเติม โอเคครับผม จบ โอ้โห ได้กระสุนแมกนัม โชคดีเว้ยเฮ้ย อุ้ยแมกนัมอีกแล้ว โอ้ พระเจ้าจอร์จ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค สีเขียว สีเขียว สีน้ำเงิน เมื่อไหร่จะมีสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน โอเค น้ำเงินได้มาแล้วครับ 1 อัน น้ำเงิน น้ำเงินอีก มีน้ำเงินอีกไหม เขียว โถ่เอ้ย ได้น้ำเงินมาอันเดียวเองเหรอ อย่างนี้ของก็ไม่ครบสิ โอเค เราได้ตะเกียงครบแล้ว1อัน เราขาดสีน้ำเงินอีกอันนึงอ่ะ ไม่กระพริบให้เราหน่อยแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร มาตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลสไนได้ เอาออกมา ชัวร์ โป๊ะ โอเค ต้องยิง ต้องกระตุ้น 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 โอเค เปิดเรียบร้อย รู้สึกว่าด่านนี้จะนานนะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดต่อไปจะเป็นห้องเซฟนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะเซฟแล้วจะขอตัดคลิปเลยนะครับผม โอเค นั่นไง ห้องเซฟจริงๆด้วย โอ้ แต่มีพ่อค้าแฮะ เราไปคุยกับพ่อค้าก่อนดีกว่า
Welcome. Got some rare things.
โอเค มี list อัปเดต
What are you buying?
โอ้โห สามารถอัปเกรดได้เหรอ ก็
Is that all?
จัดไปสิครับ จัดไป Broken Butterfly เดี๋ยวเอาทีหลังก่อน
Thank you.
เอาปืนที่แบบ อันนี้ก่อน จัดไป จัด ไป
Not enough cash,
เงินไม่พอไม่
stranger.
เป็นไร
What are you selling?
เงินไม่พอไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่ไอ้หนู ไข่เก็บไว้แล้วกัน
Is that all?
ขาย
Is that...
ขาย
Thank you.
อันนี้เราได้ครบแล้ว แต่ว่าเหลือไว้อันนึงแล้วกัน
Is that all, stranger?
อันนี้เรา ก็ได้ครบแล้ว
Thank you.
แต่ก็เหลือไว้ อันนึงแล้วกัน
Is that all?
เผื่อฉุกเฉิน
Thank you.
อันนี้ครบแล้ว 3 อันขายไป 32,000 อันนี้ครบแล้ว
Is that...
อันนี้ขาย อันนี้ขาย โอเคได้เงินมา
Thank you.
160,000
What are you buying?
ใจเย็นๆนะ Broken Butterfly
Is
TMP โอเค ต่อไปก็ลงให้ กับ Broken Butterfly เลยครับผม
Thank you.
ปรับปรับปรับ
Not enough cash. Not enough cash,
โอเค เงินไม่พอแล้ว
stranger. Come back anytime.
โอเคครับ คุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะ